ตายแล้ว ตายแล้ว
ตกจนได้ ก็โถเลย
โทรศัพท์อยู่ไหม อันนี้คือกระเป๋าโทรศัพท์
โอ้ย
ใส่ยากันน้ำไหม
เปลี่ยนกางเกงเลย
โอ้ย
อ้าวของแบรนด์เนมทั้งหลายนะคะ ไม่ทนน้ำนะคะ อย่าไปซื้อมาใช้ค่ะ
หาเรื่องจริงเลย
ได้ถ่ายรูปตอนตกปะ
มีป่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
โอ้ยตายละ
เป็นไงคะ เกิดอะไรขึ้นคะเมื่อกี้
เรือมันไอ้นี่อะสิ
มันเป็นเรือสังกะสี
เป็นไรคุณกำภูเมื่อกี้คุณเป็นไรอ่ะ
ตกเรือ
โทรศัพท์พี่โทรศัพท์
เราไม่ได้ลง
อ๋อดีเลย
มีคนแช่งมาเยอะ
เออ
ไม่ได้ค่ะ
โอ้โหแช่งกันหมดใช่ไหมเนี่ย
โอ้จำเลยนะคะว่าของแบรนด์เนมไม่กันน้ำ